สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันนะครับมาแนะนำเกี่ยวกับการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Lucky Card นะครับผมนั่นคือเป็นแอปพลิเคชันในส่วนของการทำภารกิจแล้วก็สะสมแต้ม แล้วก็นำแต้มนั้นมาแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ แอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงนะครับผมนะก็วันนี้นะครับก็จะมาอัปเดตในส่วนของการหาเงินฟรีนะครับว่าตอนนี้ผมได้รับเงินไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะก็ในส่วนของคนที่สนใจนะครับในส่วนของการเล่นเกมนี้ หรือสนใจในส่วนของแอปนี้นะครับก็สามารถที่จะมารับชมก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าเราจะเล่นหรือเปล่าตรงนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวก็เราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับก็ให้เรากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะพามาที่หน้าของการดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า Lucky Card นะครับอันนี้เนาะคือเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่เป็นการเล่นเกมสนุกๆนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีคนนะครับดาวน์โหลดไปแล้วทั้งสิ้นอยู่ที่ 500,000 ดาวน์โหลดนะหรือประมาณ 500K นะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็มีคนรีวิวอยู่ที่ 19,000 รีวิวแล้วก็ได้รับคะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.3 ดาวด้วยกันนะครับตรงนี้เนาะ Lucky Card นะก็คือเป็นการ scratch นะครับก็คือ scratch แล้วก็เห็นในส่วนของรูปภาพต่างๆ ในส่วนนี้นะครับผมนะ ก็จะมีรีวิวที่ได้ 1 ดาวได้ 5 ดาวนะครับอย่างเช่น 1 ดาวก็ว่ามาแค่รีวิวแรกๆเล่นได้พอสะสมเหรียญครบแล้ว จะถอนแต่กลับเข้าเกมไม่ได้แย่สุดๆอ่ะอันนี้คือน่าจะเกิดจากการที่เขานั้นนะครับไม่ได้ทำการอัปเดตนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็จากคุณนวพลนะครับบอกว่าเล่นง่ายได้เงินจริงสำหรับผู้เล่นใหม่กรอกรหัสเชิญนี้นะครับก็ จากคุณพัชรีก็คะแนน coin เยอะไปและคะแนนเพชรน่าจะน้อยหน่อยค่ะ กว่าจะได้ยากมากเลยตรงนี้นะครับผมนะ โอเคเราก็ทำการนะครับเล่นเลยเนาะคนที่จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้ทำการกดติดตั้งแอปนะครับ ถ้าหากว่าเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็จะกลายเป็นคำว่าถอนการติดตั้งเหมือนผมตอนนี้นะครับ ซึ่งของผมก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะกดที่คำว่าเล่นนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็รอให้ตรงนี้มันนับถอยหลังให้เสร็จนะครับผมนะก่อนเหลือคำว่า0จากนั้นก็ อันนี้เขาเขียนว่ายินดีด้วยนะครับ ให้เรารับชมวิดีโอ แต่ว่าผมขอไม่รับชมนะผมจะกดกากบาทปิดไปนะครับ และอันนี้คือให้เรากดนะคำว่าเริ่มนะครับ ก็คือเป็นการเล่นเกมนะครับ ก็คือ Scratch นั่นเองนะครับ Scratch คือเป็นการขูดนะว่า เราขูดไปแล้วก็มีอะไรนะครับอยู่ข้างในเนาะเดี๋ยวผมจะขูดแล้วกันเนาะเราสามารถกดได้ 20 ครั้งด้วยกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของรูปภาพนะ เป็นในส่วนของรูปภาพไม่เหมือนกันเหมือนกันแค่2นะก็ได้รับมาอยู่ที่ 11 เหรียญนั่นเองนะครับก็ให้เรากดคำว่าขุดต่อไปนะครับ โอเคตรงนี้มันก็จะกลายเป็น 19 เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ขุดไปแล้ว 1 อันตรงนี้นะครับซึ่งภารกิจเราคือเราก็ต้องขุดวันละประมาณอย่างต่ำอยู่ที่ 20 ครั้งนะครับในส่วนนี้นะเราก็ขุดไปต่อนะครับ มันเป็นเกมง่ายๆทุกคนนะแค่เราสแครชแค่นี้เองนะครับอันนี้ก็ได้รับไปอยู่ที่ 13 เหรียญนะครับก็กดขุดต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไปดูในส่วนของเมนูต่างๆแล้วก็วิธีการหารายได้ช่องทางต่างๆนะครับแล้วก็มาดูกันว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ครั้งนี้เขาเขียนว่าถ้าเราอยากได้นะครับคูณ 13นะครับก็คือว่า 23 เท่านะ เย่ไม่ใช่ดิ23 คะแนนคือ 12 เท่าของ 23 คะแนนแล้วก็กดคำว่ารับเหรียญตรงนี้นะครับแล้วก็รับชมวิดีโอไปนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ 800,000 คะแนนด้วยกันเนาะก็มันจะมีเมนูอยู่ด้วยกัน4เมนูนะครับเมนูแรกคือเมนูบ้านคือเมนู home นั่นแหละเนาะเมนูที่2คือเมนูการเชิญนะครับแล้วก็เมนูที่3ก็คือเมนูงานนะครับตรงนี้นะ ส่วนเมนูสุดท้ายคือเมนูผมนะก็คือเป็นเมนูบัญชีหลักของเรานะครับเมนูนี้ก็จะมีการถอนเงินนะครับแล้วก็กดที่คำว่าการถอนเงินตรงนี้นะครับอันนี้คือคำเชิญของเรานะครับเรากดที่คำว่า ถอนเงินตรงนี้นะครับ เมนูการถอนนะครับตอนนี้ก็แอปนี้นะครับ Lucky Card นี้สามารถที่จะถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet เพียงแค่ช่องทางเดียวนะครับตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่ 800,000 เหรียญหรือเท่ากับอยู่ที่ประมาณ 80 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนการถอนเงินนั้นสามารถถอนได้ตั้งแต่ 10 บาทแต่ว่าในส่วนของ10 บาทนั้นเราต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 100,000 เหรียญแล้วก็ต้องใช้เพชรนะครับอยู่ที่ 600 เพชรด้วยกันถึงจะเท่ากับอยู่ที่ 10 บาทนะครับแต่ถ้าหากว่าเราต้องการถอนเงินอยู่ที่ 100 บาทนั้นเราไม่ต้องใช้เพชรนะครับเราเพียงแค่ใช้เหรียญเท่านั้นเองนะครับก็เหรียญอยู่ที่ 1,300,000 เหรียญนะครับ200 บาทต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 2,400,000 เหรียญแล้วก็400 บาทต้องใช้เหรียญอยู่ที่ 4,400,000 เหรียญแล้วก็800 บาทนั้นใช้เหรียญอยู่ที่ 8 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับส่วนถอนเงินอันนี้นะครับก็คือมันเป็นในส่วนของเมนูที่ไม่สามารถถอนเงินได้ตรงนี้เราก็ไม่ต้องมาลุ้นในส่วนของการถอนเงิน 25 บาทกับ 250 บาทนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่ถอนได้นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้คือประวัติการถอนเงินนะที่ผมได้ถอนไปนะครับก็ผมก็ถอนไปแล้วก็ 400 บาท 10 บาท 200 บาท 100 บาทแล้วก็ 10 บาทนะครับผมแล้วก็ถอนไปทั้งหมดแล้วนะครับผมนะที่มันมีให้เราถอนตรงนี้นะครับผมนะเพียงแค่ ยังไม่เคยถอนที่ 800 บาทแค่นั้นเองนะครับตรงนี้เนาะก็นับแอปนี้ก็ยังสามารถที่จะหารายได้ได้จริงเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนาะวิธีการหารายได้คือการสะสมเหรียญกับสะสมเพชรเนาะมาดูวิธีการหาเหรียญกับหาเพชรกันนะครับหนึ่งเลยก็คือเป็นการขุดเหรียญเมื่อกี้ก็คือเป็นการขุดภาพเมื่อกี้เนาะสองคือการที่เรานั้นกดตรงนี้ไปแล้วก็เราก็หมุนไปนะครับตรงนี้คือหมุน10 ครั้งนะครับแต่ละครั้งก็จะมีโอกาสรับได้ทั้งเหรียญแล้วก็เพชรนั่นเองนะครับทีนี้ผมได้รับมาเป็นในส่วนของกล่องของขวัญเนาะซึ่งเท่ากับอยู่ที่115 เพชร115 เหรียญด้วยกันนะครับขออภัยนะเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าเพชรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะหมุนได้ต่อนะครับ โอเคทุกคนนะถ้าหากว่าใครสนใจในการหมุนก็ลองมาหมุนตรงนี้ได้นะครับผมนะแล้วก็ต่อมาคือนะนอกจากการหมุนคือเป็นการกดในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการหมุนแล้วเหมือนหมุนนั่นแหละนะก็คือเป็นการหมุนตัวแหละเนาะก็คือกดไปปั๊บนะมันก็จะหมุนแล้วก็รูปภาพมันก็ต้องเรียงให้ตรงกันเนาะถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ก็เป็นเหรียญ2อันแล้วก็เป็นในรูปของกล่องของขวัญ1อันก็จะได้รับเพียงแค่50เหรียญเองนะครับแล้วก็ถ้าหากว่านะครับเราหมุนไปแล้วก็ได้รับเป็นภาพเหมือนกันหมดเลยก็จะได้รับรางวัลที่เยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็ได้รับมาอยู่ที่60เหรียญนะครับตรงนี้นะ ก็กากบาทปิดไปนะครับ มาดูวิธีการต่อมานะครับก็มาที่ตรงนี้คือวิธีการต่อมาคือการถอยลูกเต่านะครับก็จะเป็นคนล่าสมบัติเนาะแล้วก็กด go ไปแล้วก็ตัวนี้คือมันก็จะเดินไปนะครับอันนี้ก็ได้รับมาอยู่ที่50เหรียญนะครับผมนะกดคำว่าตกลงไปนะครับ แล้วก็เรากดคำว่า go ต่อไปเลยนะครับมันก็จะเดินต่ออันนี้ก็39นะครับก็เป็นเครื่องหมายคำถามเนาะแล้วก็กดเปิดไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้รับมาอยู่ที่120เหรียญด้วยกันนะครับก็กดคำว่ากากบาทปิดไปเลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็ไปดูวิธีการต่อมานะก็คือวิธีการที่เรานั้นนะไปมากดตรงนี้เลยแล้วกันนะเป็นการเช็คอินนะครับตรงนี้เนาะเราเช็คอินไป1วันก็อันนี้ก็รับไปนะอยู่ที่300เหรียญนะครับผม ซึ่งนะครับถ้าหากว่าเราเช็คอินต่อพวกนี้ก็รับมาอีกประมาณ300เหรียญแล้วก็เมื่อรืนนี้ก็ประมาณ 1,000 เหรียญนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งวันที่4ก็300เหรียญนะซึ่งมันมีแค่เงื่อนไขแค่ข้อเดียวอยู่ที่ว่าเรานั้นนะครับต้องทำการเช็คอินทุกวันนะครับเราถึงจะได้รับมาทั้งหมดนี้ส่วนเพชรก็เช็คอิน5วัน10วัน17วัน24วัน27วันติดต่อกันนะครับถ้าหากว่าเราเช็คอินทั้งหมดแล้วก็มีโอกาสรับเหรียญอยู่ที่ 30,000 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะโอเคนะมาที่ต่อมาเลยก็คือมาที่คำว่างานก่อนแล้วกันเนาะงานคือจะเป็นในส่วนของภารกิจทั้งหมดที่มีอยู่ในแอปนี้เนาะซึ่งสะสมโชคแล้วก็รับเงินนี้ตรงนี้เราไม่ต้องทำนะสะสมโชคและรับเงินสดตรงนี้เราไม่ต้องทำนะครับอันนี้ไม่ต้องทำเนาะแต่ว่าให้เรามาทำในส่วนของหีบปริศนานะครับก็คือเป็นการดูวิดีโอนะครับ5ครั้งด้วยกันเนาะแต่ละครั้งจะได้รับอยู่ที่200เหรียญกับอีก2เพชรนะครับส่วนอันนี้คือเป็นในส่วนของรางวัลจากการแนะนำแอปพลิเคชันเนาะก็ได้รับมาอยู่ที่ 8,000 เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้นะ แล้วก็คือกรอก ID คำเชิญนะครับผมนะก็ใครนะครับที่อยากใส่รหัสเชิญของผมนะก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ อันนี้นะครับผมรหัสเป็นแบบนี้นะครับก็มาที่คำว่าการกรอกข้อมูลนะกดเข้าไปแล้วก็กรอกรหัสเชิญของผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่รายละเอียดคลิปนะครับผมนะบัตรขูดก็คือเป็นการขูดบัตรทั้งหมดอยู่ที่40 ครั้งด้วยกันคือการขูดบัตรอันนี้นั่นเองนะ โอเคนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการวาดนะครับผมนะวาด15 ครั้งก็คือเป็นการกดที่คำว่าอันนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหรือไม่ก็อันนี้แหละนะก็คือเป็นการวาดเนาะหรือไม่ก็ถ้าอยากให้ช่วยแล้วกดที่คำว่าการวาดไปได้เลยนะคือคำว่าไปลุ้นโชคกันนะครับแล้วก็ slot machine นะครับก็เล่นไป15 ครั้งก็รับไป300เหรียญกับอีก3เพชรนะครับแล้วก็การผุดขาดก็ เล่นไป 20 ครั้งนะครับ แล้วก็รับไปเลยนะผม 300 เหรียญกับอีก 3 เพชรด้วยกันเนาะแล้วก็เชิญเพื่อนรับไปสูงสุดอยู่ที่ 50,000 เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนก็ได้รับเพชรอยู่ที่ 25 เพชรเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการเชิญก็มาที่การเชิญก็คือเป็นการชวนเพื่อนแหละเนาะกดคำว่าเชิญเลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องให้เรานะครับคัดลอกเนื้อหานี้ แล้วก็ Copy แล้วก็ส่งไปยังเพื่อนของเราหรือคนที่เราจะทำการเชิญได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้เราสำเนาหรือคัดลอกรหัสเชิญของเราด้วย และให้เพื่อนของเรานั้นมาใส่ที่คำว่ากรอก ID คำเชิญนะครับ เราถึงจะมีโอกาสรับรางวัลจากการเชิญนะครับผมนะ เมื่อเรามีเหรียญแล้วก็มีเพชรแล้วก็มาที่เมนูฉันตรงนี้แล้วก็มากดที่คำว่าถอนเงินนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำเหรียญนั้นไปแลกเป็นเงินได้เลยนะครับผมนะ รอประมาณ 3-5 วันถึง 7 วันนะครับ ล่าช้าสุดก็คือ 7 วันด้วยกันนะครับ เงินก็จะเข้ามาเนาะ ก็เร็วสุดก็ประมาณ 3 วันด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้มาแนะนำแอปพลิเคชันแล้วก็มาอัปเดตแอปนี้ด้วยนะครับนะก็สำหรับใครที่สนใจสามารถลองโหลดไปได้เล่นได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ